นั่งออกทีวีอ่านะครับอ่าเป็นครูบาอาจารย์ก็คิดว่าอ่าพิธีกรก็เป็นลูกศิษย์กูทุกคนก็เป็นลูกศิษย์กูกําลังสอนนักเรียนอยู่ไม่ใช่นะครับอย่าไปหลงตัวเอง<ส>นะครับเพื่อนผมนี่มีเมียเป็นครูนะเมียแม่งอบรมสั่งสอนทุกวัน่ะสุดท้ายเป็นไงต้องฟ้องหย่าก็มาปรึกษาพี่เดย์ให้ฟ้องหย่าเพราะเมียเป็นครูแม่งอบรมสั่งสอนอ่าอ่าทุกวันเลยครับนะครับนะผัวบอกไม่ใช่กูไม่ใช่นักเรียนนะมึงจะมาสอนกูทุกวันสุดท้ายนะครับ ไอ้ความไม่เท่าเทียมกันระหว่างผัวกับเมียสุดท้ายผัวแม่งฟ้องหย่ามาจ้างพี่เดก็ได้ไป50,000ื่นแสนหนึก็ต้องขอบคุณนะที่พวกทุกพวกเองทะเลาะกันทะเลาะกันไปทะเลาะออามาก็ทําให้สํานักงานกูมีรายได้ก็เรียกขอบคุณเพื่อนผมด้วยนะครับนนะครับขายที่มาจ้างทนายก็แล้วกันนะครับก็ฝากไว้เป็นข้อคิดชุกครูดังนั้นใครเนี่ยเป็น,ปน,ปนครูบาอาจารย์เนี่ยนะครับผัวเรานะครับไม่ใช่นักเรียน มาออกรายการก็เหมือนกันนะครับประชาชนนี่ก็ดูอยู่นะไม่ใช่ลูกศิษย์คุณนะบางคนคิดว่าเนี่ยลูกศิษย์ลูกหากูทั้งนั้นนี่ยนี่กูกาลังสอนหนังสืออยู่นะอยากจะบอกว่ามึงบ้าหรือเปล่านะมึงบ้าหรือเปล่าบางคนก็เก่งกว่ามึงอีกนะครับบางครั้งเนี่ยไอ้พวกครูบาอาจารย์ที่มานั่งออกรายการเนี่ยมันคิดว่าอะไรทุกคนเป็นลูกศิษย์มนบางคนกับด็อกเตอร์ศาสตราอาจารย์รองศาสตราาจารย์นะอย่าหลงตัวเองเคยได้ยินไหมครับไอ้โลกหลงตัวเองนะหรือภาษาฝรั่งเขาเรียกอ e ีโกเซนตริก คือหลงตัวเองคิดว่าอะไรนะคนอื่นนี่สู้กูไม่ได้เพราะกูด็อกเตอร์ความจริงไม่ใช่นาะที่ไปนั่งรายการเนี่ยเพราะนั้นใครได้รับความเสียหายจากไอ้พวกเขาเรียกอะไรอ่ะไอ้พวกที่อ้างตัวเป็นครูบาอาจารย์ผู้รู้อะไรต่างๆเนี่ยเดินสายแม่ทุกช่องเลยนะครับช่องละคดีไปนะพูดหนึ่งครั้งก็หนึ่งคดีไปนะครับเพราะนั้นเนี่ยคนพวกนี้บางทีเนี่ยใครได้รับความเสียหาย,ยต้องสั่งสอนมันบ้างทั้งพิธีกรทั้งนักข่าวอะไรพวกเนี้ย เฉพาะบางคนนะมีนะร้อยคนมีประมาณหนึ่งคนนะครับร้อยคนมีประมาณหนึ่งคนไอ้พวกที่แบบหิวแสงกลางทําตัวเป็นผู้รู้ไปหมดนะกําหนดชะตากรรมรู้ไปหมดไอ้คนนี้มันชั่วไอ้นี่เวลวไร้สินธรรมคนลนะธรรมนะครับไม่ว่าคุณจะพูดอะไรกันแล้วแต่นะครับในการชี้นําสังคมเนี่ยแล้วทําให้เขาโดนด่าเขาฟ้องได้หมดนะบงังบางคาดีนะ เขาแค่โดนกล่าวหาก็ไปบอกเขาทาผิดเขาโกงเขาอะไรต่างไม่ใช่นะศาลยังไม่ตัดสินเลยนะครับเพราะนั้นก็ฝากฝากไว้บรรดาไอ้พวกที่ออกรายการทั้งหลายนะครับอ่นะระวังจะได้รับหมายศาลกันไปเตรียมตัวไปขึ้นศาลกันไปฝากกันไว้จุกครูนะแล้วก็พวกลูกจ้างทั้งหลายนะครับลูกจ้างที่ทํางานอยู่ในบริษัทเนี่ยนะครับทำงานบริษัทเราเป็นลูกจ้างเราต้องซื่อสัตย์ไม่ใช่ว่าดูรายการผลกระแสเป็นลูกจ้าง เสร็จแล้วก็ไปไงอ่เป็นลูกจ้างด้วยไปเป็นกรรมการบริษัทอื่นด้วยที่ทําธุรกิจเหมือนกับนายจ้างไอ้แบบนี้ก็มีความผิดเขาเรียกว่าการทุจริตแบบที่น้องผู้หญิงคนนั้นพูดในรายการแต่ผมแต่ที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้หมายถึงใครเพราะนั้นบริษัทไหนถ้าเรามีลูกจ้างทํางานกับเราด้วยอไปทํางานกับคนอื่นด้วยคู่แข่งด้วยไอ้แบบนี้เขาเรียกว่าลูกจ้างสายโจรน,นะครับก็คือนะครับนะตัวเป็นลูกจ้างแต่ใจเป็นโจร นะครับไม่ได้หมายถึงใครนะนี่อันนี้เอาพอดูโหงกระแสแล้วก็โอ้โหแม่งมีแบบนี้นะมันมันมันน่ามันไม่รู้จะพูดยังไงอ,ะอ่ะเนี่ยลูกจ้างประเภทนี้ทำตัวเป็นไส้ศึกอ่าเป็นเซลลไปทำงานอยู่บริษัทเราแม่งก็เป็นนกหมาสองสองรางบ้างอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็ฝากฝาก,ฝากไว้อนะฮะนะครับจุกรูจุกรูนะฮะนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบดูโหงกระแสแล้วย้อนกลับมาดูตัวเองนะครับไม่ทำตัวเป็นสารเตี้ย นะครับเดี๋ยวนี้นะครับเวลาเราดูรายการทีวีเขาจะเชิญทนายทนายนักวิชาการมานะครูบาการหมอดูบ้างผู้รู้ผู้อวดรู้อะไรต่างๆผู้เชี่ยวชาญด้านนั้นด้านนี้เต็ไมไปหมดเลยมันจะมีไม่กี่รายหรอกไปนั่งออกทีวีแล้วก็ทําตัวเป็นสารเตี้ยตัดสินเขานะคนนั้นผิดคนนี้ไรจริยธรรมคนนี้เ,เลวมาตั้งแต่เกิดตามทฤษฎีที่ผมเรียนมาไอ้นี่ชั่วมาตั้งแต่เกิดไอ้นี่เลวมาตั้งแต่เกิดตัวมันดีอยู่คนเดียว นะไอ้คนประเภทนี้ก็เริ่มโดนสังคมลงโทษแล้วนะครับนะและไอ้คนที่ไปออกรายการดังๆไปนั่งรายการเนี่ยทำตัวเป็นเหยื่อนะครับทำตัวเป็นเหยื่อนะครับใครออกรายการก่อนก็เป็นเหยื่อนะครับไปนั่งในรายการโอ้โหนะครับทำตัวเป็นเหยื่อนะผมไม่ได้หมายถึงใครรายการดังๆเยอะแยะมากมายไปออกรายการก็ทําตัวเป็นเหยื่อนะครับแล้วก็มีแล้วก็อาจจะไปพูดความจริงบ้างความเท็จบ้าง ให้กับพิธีกรเจ้าของช่องทีมโปรดิวเซอร์ก็เลยบอกเอาบิวไอ้นี่ลระเป็นเหยื่อไปเลยเอามานั่งในรายการนะถูกกันแก้งถูกกลังแก่อันนี้ผมพูดรวมๆนะไม่ได้หมายถึงใครนะครับแล้วก็ทําตัวเป็นเหยื่อเยอะฮะไอ้พวกทําตัวเป็นเหยื่อแต่พอเจอของจริงเข้าไปน่าหงายเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนต้องรู้ทันสื่อเดี๋ยวนี้สื่อตลาดล่างมันเยอะสื่อตลาดล่างเนี่ยนะผมไม่ได้พูดเองนะผมเอามาจากบอกอข่าว นะครับที่ผมรู้จักอยู่สองสามช่องเป็นบอกอรุ่นน้องๆเขาเล่าให้ฟังบอกพี่เดบอกประชาชนให้รู้ทันสื่อด้วยทุกวันนี้มันมีสื่อตลาดล่างสื่อตลาดล่างเนี่ยมันจะเน้นสร้างเลตติ้งนะครับสร้างเลตติ้งสร้างกระแสนะสร้างกระแสก่อนแล้วก็สร้างเลตติ้งนะครับสร้างกระแสก็ปั่นข่าวทางโซเชียลให้มึงโพสกูโพสสลับสลับแบ่งหน้าที่กันทาเขาเรียกสร้างกระแสพอสร้างกระแสเสร็จแล้วก็นะครับเรียกน้ําย่อยครับ นะเดี๋ยวรายการพวกนี้เราจะออกนั่นนี่ครับเอาคนไปนั่งนะสร้างกระแสเสร็จสร้างเรตติ้งให้คนดูพอคนดูปุ๊บก,ก็เอาเรตติ้งนี้ไปขอสปอนเซอร์นะครับสปอนเซอร์เอ้ยนะพี่สินค้าตัวนี้ลงนี้นะครับนี่กระแสดีนะครับเราปั่นทางโซเชียลแล,แล้วเหลือในเรตติ้งเราดีครับอ่าพี่เอาเอาเอา,เอาสินค้ามาลงโฆษณาอันนี้เขาเรียกสื่อตลาดล่างอันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะบอกกอข่าว น้องๆเขาเล่าให้ฟังเขาบอกให้รู้ทันเสือและไอ้ข่าวพวกนี้แล้วก็มาสร้างไอ้นี่ทาตัวเป็นเหยื่อนะโอ้โหผู้น่าสงสารถูกกระทาถูกทําร้ายถูกโกงอะไรกันแล้วแต่ไปนะครับนะถูกกันแกล้งถูกหลอกใช้อ่ามันก็มีเริ่มจากถูกหลอกใช้ถูกหักหลังถูกทรยศอ่าแย่งผัวแย่งเมียอะไรก็ทําตัวเป็นเป็นเหยื่อนะครับทั้งๆท,ที่มูลอ่ทาทั้งๆที่ข้อที่จริงไม่มีความจริงไม่มีก็ปั่นกันเข้าไป อ่ามึงโพสกูโพสแล้วก็อ้างแหล่งข่าวอ้างคำพูดแรงต่างปล่อยข่าวปลอมโดยมีทั้งสื่อมีทั้งไอเพจปลอมเพจอะไรต่างๆนะนักวิชาการทนายทนายร่วมมือกันแบ่งหน้าที่กันอา้าคุณโพสบ้างโพสบ้างมันก็เลยกลายเป็นกระแสกระแสก,ก็กลายเป็นเลดติ้งเลดติ้งก็กลายเป็นค่าโฆษณาในรายการนะครับก็ร่ำรวยกันไปนะ พี่น้องประชาชนครับผมได้ข่าวมาจากบกข่าวเขาบอกว่าไอการนําเสนอข่าวแบบตลาดล่างเนี่ยมันไม่มีเนื้อหาความจริงหลักโดยทั่วไปจรรยาบรณสื่อก็ต้องนําเสนอว่าอา่าเขาเรียกอะไรเกิดอะไรที่ไหนอย่างไรเป็นมายังไรนําเสนอแค่นั้นอันนี้เขาเรียกว่าเนื้อข่าวแต่ทุกวันนี้ไอพิธีกรข่าวไอสานักข่าวบางสํานักซึ่งมีน้อยครับส่วนใหญ่นักข่าวเป็นคนดี99.99เ 99. 99. เป็นคนดีมีไม่กี่คนนะ 99.9%เนี่ยสื่อมวลชนเป็นคนดีนะฐานีโทรทัศน์ก็เป็นดีรายการก็ดีพิจีกรมันก็มีแค่คนบางคนประมาณสัก1%มันก็ทำแบบนี้แหละครับสร้างข่าวสร้างอะไรขึ้นมาสร้างข่าวนะครับโดยที่ไม่มีมูลความจริงแล้วมันก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรสองคนนะแล้วก็จะมีพวกไอ้สร้างสร้างคนเป็นเหยื่อขึ้นมาไปนั่งออกรายการอะไรที่ว่าเนี่ยเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนต้องรู้ทัน เสร็จแล้วเดี๋ยวนี้มันก็นอกจากมีวิธีกรก็จะมีพวกนักวิจารณ์นักวิเคราะห์ผู้เชี่ยวชาญน,นะเออปั่นก็จนดังเลยวิธีการสร้างสร้างนักวิจารณ์วิจารณ์หรือสร้างผู้เชี่ยวชาญเนี่ยของสื่อก็คืออะไรก็ไอไอคนนี้ดังนะทุกช่องแม่งกะใช้บริการไอดีดังไวไ้นักวิเคราะห์นักวิจารณ์ไอนี้วิจารณ์อะไรต่างๆนะหมอดูทางการเมืองหมอดูทางทางนั้นทางนี้เรื่องคดีความเรื่องอะไรต่างๆก็ เยอะแยะก็ทุกช่องใช้บริการไอคนนี้ก็ดังครับนะครับใช้ไอพวกนักวิเคราะห์ร่วมกันก็ดังมาก็วิเคราะห์หมดครับไอนี่เลวไอนี่ชั่วไอนี่เกิดมาเลวตั้งแต่เกิดอะไรต่างๆนะนะครับ,รบเพราะนั้นพี่น้องประชาชนก็อย่าไปคิดไอพวกนี้มันไม่ใช่สารนะครับที่จะมาตัดสินใครว่าใครเลวชั่วบางคดีอยู่ในสารมันยังวิพากษ์วิจารณ์ นะครับคดีอยู่ในศาลมันก็วิาพากษ์วิจารณ์เพราะอะไรเพราะมันก็ดูว่ากระแสไปทางไหนไอ้คนนี้เกียดมันก็ช่วยกันกระทืบซ้าเข้าไปนะไอ้คนที่เป็นเหยื่อก็เป็นไงก็ลําบากนะครับหลายๆคนก็ฟ้องสื่อฟ้องรายการโทรทัศน์ฟ้องผู้ดําเนินรายการเยอะแย,ะ,ยะมากมายบางคนออกจากคุกมาก็ให้ทนายฟ้องสื่อฟ้องอะไรเต็มไปหมดนะครับเมื่อวานนี้ผมก็ได้ทราบข่าวมามีผู้ต้องหาหลายคนนะครับที่ออกจากคุกมาก็เริ่มฟ้องสื่อบนชนฟ้องนักข่าว ฟ้องไครตะใครที่ไปแสดงความคิดเห็นก็เต็มไปหมดก็คดีความก็แน่นศาลวันวันไปศาลแม่งจะมีแต่คดีหมิ่นประมาทเพราะอะไรเพราะนะครับสื่อมวลชนแล้วก็เจ้าของเพจนะครับแล้วก็พวกติ๊กตอกพวกอะไรต่างก็ทําตัวเป็นสารเตีย้ยเข้าไปแถวตัดสินคนนั้นผิดคนนี้ผิดคนนี้ไม่มีสินรมคนนี้โกงอ่าคนนี้มีชู้อะไรต่างเต็มไปหมดคดีความเต็มศาลก็พี่น้องครับ ผมจะกลาบเรียนพี่น้องประชาชนว่าไอ้พวกที่ไปนั่งอยู่ในรา,ายการทีวีทั้งหลายเนี่ยไอ้พวกนี้ทําตัวเป็นสารเี่ยตัดสินคนนั้นคนนี้คนนี้ผิดนะไม่ควรทํานะอ,าอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่มีสิทธินะไม่ว่ามันจะอ้างเป็นครูบาอาจารานนาย์อ้างเป็นาอ้างเป็นาอะไรไม่มีสิทธิ์ที่จะไปตัดสินใครพิธีกรก็เหมือนกันไม่มีสิทธิ์ที่จะไปตัดสินใครนะครับนะและไม่มีสิทธิ์ในการที่จะละเมิดสิทธิทส่วนบุคคลเขานะมันมีกฎหมายพีดีพีเอมี เรื่องสิทธิส่วนบุคคลเรื่องส่วนตัวครับนะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ฝากใครได้รับผลกระทบไปปรึกษาทนายความใกล้บ้านท่านนะครับดูแล้วถ้ามันเป็นการทําให้เราเสียหายก็ให้ทนายความท่านก็ลองไปปรึกษาว่าจะใช้สิทธิทางศาลได้ไหมคนพวกนี้มันจะได้กลัวเพราะงั้นวันๆเน,น,น,นี่ยมันตัดสินคนอื่นทุกวันมันดีอยู่คนเดียวนะนะครับนะอันนี้ก็ฝากฝากไว้ข้อคิดยามเช้าว่าไอ้พวกที่ไปนั่งรายการทั้งหลายเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเหยื่อเสมอไปบางคนแม่งก็ทําตัวเป็นเหยื่อ เราตรงไปตรงมาพะโซเชียลมันต้องการเรียวต้องการความจริงมีอะไรพูดเลยไม่ต้องทำตัวเป็นเหยื่อนะไม่ต้องอว,อ,วอ,วอวดอ้างเป็นครูบาอาจารย์นะครับไม่ต้องอวดอวดอวดอ้างเป็นครูบาอาจารย์ไม่ต้องคนระับนะครับบางครั้งเนี่ยความเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยไอความที่เหนือว่าวันๆก็จะสอนคนนั้นวันนี้ก็จะสอนคนนั้นตัดสินคนนั้นคนนี้นะนะครับบางคนก็คิดว่า บางทีมานั่งออกรายการทีวีตัวเองเป็นอาจารย์ก็คิดว่าให้ทุกคนในประเทศไทยนี่เป็นลูกศิษย์มึงหมดเลยความจริงไม่ใช่นะบางคนเขาเก่งกว่ามึงเยอะนะแต่ว่าเนี่ยเขาไม่อยากจะแสดงออกนะครับมานั่งออกทีวีะนะครับเ,เป็นครูบาอาจารย์ก็คิดว่าอ๋อพิธีกรก็เป็นลูกศิษย์กูทุกคนก็เป็นลูกศิษย์กูกําลังสอนนักเรียนอยู่ไม่ใช่นะครับอย่าไปหลงตัวเองนะครับเพื่อนผมนี่มีเมียเป็นครูนะเมียแม่งอบรมสั่งสอนทุกวันะ สุดท้ายเป็นไงต้องฟ้องหย่าก็มาปรึกษาพี่เดให้ฟ้องอยาพ่ะเมียเป็นครูแม่งอบรมสั่งสอนออทุกวันเลยครับนะครับนะผัวบอกไม่ใช่กูไม่ใช่นักเรียนนะมึงจะมาสอนกูทุกวันสุดท้ายนะครับไอความไม่เท่าเทียมกันระหว่างผัวกับเมียสุดท้ายผัวแม่งฟ้องหย่ามาจ้างพี่เดก็ได้ไปห้าหมื่นแสนหนึ่งก็ต้องขอบคุณนะที่พวกทุกพวกเองทะเลาะกันทะเลาะกันไปทะเลาะอันรางก็ทําให้สํานักงานกูมีรายได้ ก็เรียกขอบคุณเพื่อนผมด้วยน,น,นะครับน้านะครับขายที่มาจ้างทนายก็แล้วกันนะครับก็ฝากไว้เป็นข้อคิดชุกครูดังนั้นใครเนี่ยเป็นเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยนะครับผัวเรานะครับไม่ใช่นักเรียนมาออกรายการก็เหมือนกันนะครับประชาชนนี่ก็ดูอยู่นะยไม่ใช่ลูกศิษย์คุณนะบางคนคิดว่าเนี่ยลูกศิษย์ลูกหาครูทั้งนั้นเหี่นี่ครูก,กาลังสอนหนังสืออยู่นะอยากจะบอกว่ามึงบ้าหรือเปล่านะมึงบ้าหรือเปล่าบางคนก็เก่งกว่ามึงเอง นะครับบางครั้งเนี่ยไอ้พวกครูบาอาจารย์ทนี่มันนั่งออกรายการเนี่ยมันคิดว่าอะไรทุกคนเป็นลูกศิษย์มันบางคนกับด็อกเตอร์ศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์นะอย่าหลงตัวเองเคยได้ยินไหมครับไอ้โรคหลงตัวเองนะหรือภาษาฝรั่งเขาเรียกอ e ีโกเซนตริกคือหลงตัวเองคิดว่าอะไรนะคนอื่นนี่สู้กูไม่ได้เพราะกูด็อกเตอร์ความจริงไม่ใช่นะที่ไปนั่งรายการเนี่ยพิธีกรก็ไม่ใช่ลูกศิษย์เองประชาชนก็ไม่ได้นักเรียนที่จะเป็นนั้นเห็นมาเยอะไอ้พวกเนี้ยสุดท้ายแม่งทัวลง พอทัวลงแทนนี่จะยอมรับความจริงกับทาไมนะย,ยังมีข้อแก้ตัวนะจริงๆก็ยอมรับไปเลยขอโทษบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราก็เป็นไงทาตัวเป็นหมอดูทางการเมืองหมอดูทางกฎหมายหมอดูทางาเรื่องนั้นเรื่องนี้ทําตัวเป็นหมอดูพยากรณ์ไปหมดอ่างหลักวิชาอะไรต่างๆอะไรของเองก็ไม่รู้แต่ปรากฏว่าไอ้สิ่งที่เราพูดเนี่ยมันทําให้คนอื่นเขาเสียหายนะครับนะลองอ่านคอมเมนต์ดูนะเวลาไอ้ครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ไปออกทีวีอะ นะอ่านคอมเมนต์ดูพอเราไปชี้นําสังคมปุ๊บเนี่ยคนไปด่าคนนั้นเขาเสียหายอันนี้เขาเรียกเอาหมิ่นประมาทไม่ว่าคุณจะใช้คําว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะฉนั้นเนี่ยพอไปดูคอมเมนต์แล้วมีคนด่าเขาเพราะคําพูดคุณที่ชี้นําสังคมเขาก็ฟ้องคุณหมิ่นประมาทได้ดังนั้นเนี่ยใครก็แล้วแต่ได้รับความเสียหายจากไอ้พวก,น,กวนักวิจารณ์ทั้งหลายหมอดูทางการเมืองไอ้ <c oughs> บางคนก็เป็นด็อกเตอร์เขาจะไปตัดขาเขาก็มั่ง น่ะเห็นไหมาจะไปตัดขาเขาภูมิธรรมก็ฟ้องไอ้บางคนก็ไปบอกเขาว่าก็เป็นด็อกเตอร์เหมือนกันก็นกบอกเขาว่าอนะไรเอา้าทาให้อ่าเสียดินแดนเอ้าเขาก็ฟ้องบางคนก็ไปบอกว่าเขาเป็นเหลี่ยม,มั้างเป็นคนที่มีเล่เหลี่ยมนะครับเป็นคนคบไม่ได้ไรคุณธรรมศิลธรรมอันนี้เขาก็เสียหายไปลองไปอ่านครับอ่านคอมเมนต์ข้างล่างเนี่ยการพูดอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าคุณจะใช้คําว่าอะไรแต่ถ้าเกิดไปอ่านคอมเมนต์แล้ว ผลจากการที่คุณพูดแบบนั้นเนี่ยทำให้คนไปด่าเขาเสียหายเขาฟ้องหมิ่นประมาทได้หมดนะครับนะเพราะฉะนั้นใครได้รับความเสียหายจากไอ้พวกเขาเรียกอะไรอะ่ะไอ้พวกที่อ้างตัวเป็นครูบาอาจารย์ผู้รู้อะไรต่างๆเนี่ยเดินสายแม่งทุกช่องเลยนะครับช่องละคดีไปอะ่ะนะพูดหนึ่งครั้งก็หนึ่งคดีไปนะครับเพราะนั้นเนี่ยคนพวกนี้บางทีเนี่ยใครได้รับความเสียหายเนี่ยต้องสั่งสอนมันบ้างทั้งพิธีกรทั้งนักข่าวอะไรพวกนี้เฉพาะบางคนมนะี นะร้อยคนมีประมาณหนึ่งคนนะครับร้อยคนมีประมาณหนึ่งคนไอ้พวกที่แบบหิวแสงกลางทําตัวเป็นผู้รู้ไปหมดนะกําหนดชะตากรรมรู้ไปหมดไอ้คนนี้มันชั่วไอ้นี่เลวไร้ศินธรรมคนธรรมนะครับไม่ว่าคุณจะพูดอะไรกันแล้วแต่นะครับในการชี้นําสังคมเนี่ยแล้วทําให้เขาโดนด่าเขาฟ้องได้หมดนะบา,บางคาดีนะเขาแค่โดนกล่าวหาก็ไปบอกเขาทาผิดเขาโกงเขาอะไรต่างไม่ใช่นะศาลยังไม่ตัดสินเลย นะครับเพราะนั้นก็ฝากฝากไว้บรรดาไอ้พวกที่ออกรายการทั้งหลายนะครับอา่านะระวังจะได้รับหมายสารกันไปเตรียมตัวไปขึ้นสารกันไปฝากกันไว้ทุกครูนะแล้วก็พวกลูกจ้างทั้งหลายนะครับนะลูกจ้างที่ทํางานอยู่ในบริษัทเนี่ยนะครับทางานบริษัทเราเป็นลูกจ้างเราต้องซื่อสัตย์ไม่ใช่แบบดูรายการโหนกระแสเป็นลูกจ้างเสร็จแล้วก็ไปไงอา่าเป็นลูกจ้างด้วยไปเป็นกรรมการบริษัทอื่นด้วย ที่ทาธุรกิจเหมือนกับนายจ้างไอ้แบบนี้ก็มีความผิดเขาเรียกว่าการทุจริตแบบที่น้องผู้หญิงคนนั้นพูดในรายการแต่ผมแต่ที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้หมายถึงใครเพราะนั้นบริษัทไหนถ้าเรามีลูกจ้างทํางานกับเราด้วยอไปทํางานกับคนอื่นด้วยคู่แข่งด้วยไอ้แบบนี้เขาเรียกว่าลูกจ้างสายโจรน,นะครับก็คือนะครับนะตัวเป็นลูกจ้างแต่ใจเป็นโจรน,นะครับไม่ได้หมายถึงใครนะนี่อันนี้เอาพอดูโหนกระแสแล้วก็โอ้โหแม่งมีแบบนี้นะ มันมันมันน้ามันไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะเนีย่ยลูกจ้างประเภทเนี้ยทําตัวเป็นไส้ศึกอ่านะเป็นเซลไปทางานอยู่บริษัทเราแม่งก็เป็นนกหมาสองสองลางบ้างอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็ฝากฝาก,ฝากไว้นะฮะนะครับทุกครูชุกครูนะฮะนะครับ,นะรบอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบดูหนกระแสแล้วย้อนกลับมาดูตัวเอง